สวัสดีครับ ผม MyGamer กับช่วง GE Review วันนี้พบกับตัวละครใหม่จากเกม Granado Espada แม่ชี Lilly อดีตเด็กกำพร้าจากสงคราม ผู้เชื่อมั่นในชีวิตหลังความตาย เธอจะมีสกิลอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย สกิลติดตัว Young Sheep Player ยึดมั่นในความศรัทธา เพื่อไม่ให้หลงเดินไปในทางที่ผิด ระดับการโจมตีบวกหนึ่งเพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มพลังโจมตีมอนสเตอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มทะลุธาตุไซโค สิบห้า สกิลที่ หนึ่ง Inquisition สอบสวนศัตรูด้วยแส้แห่งการลงทัณฑ์ที่เลเวล สิบสอง พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์สกิลใช้ได้ สอง ครั้ง recharge สิบสอง วิ สกิลที่ สอง Testimony Flame ปลดปล่อยเพลิงแห่งการลงทัณฑ์โจมตีเหล่าคนบาป ที่เลเวล สิบสอง พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์สกิลใช้ได้ สอง ครั้ง recharge สิบห้า วิ เมื่อมีสถานะ Young Sheep Player จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติดสถานะ Player Answer เมื่อมีสถานะ Young Sheep Player สกิลแรงขึ้น ห้า เท่า หากศัตรูเป็นผู้เล่นมีผล สาม เท่า สกิลที่ สาม Suffering Thorn เรียกหนามแห่งการลงทัณฑ์เพื่อมอบความเจ็บปวดให้แก่เหล่าคนบาปที่เลเวล สิบสอง พลังโจมตี สองพันห้าร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อมีสถานะ Young Sheep Player จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติดสถานะ Player Answer เมื่อมีสถานะ Young Sheep Player สกิลแรงขึ้น ห้า เท่า หากศัตรูเป็นผู้เล่นมีผล สาม เท่า เมื่อใช้สกิลใส่ศัตรู จะติดสถานะ Sinner บวกหนึ่งเลเวล เมื่อใช้สกิลจะสร้างพื้นที่หนามเป็นเวลา หก วินาที สกิลที่ สี่ Iron Maiden เรียกเครื่องทรมาน มอบความเจ็บปวดแก่เหล่าคนบาปอย่างต่อเนื่อง ที่เลเวล สิบสอง พลังโจมตี สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์สกิลโจมตีต่อเนื่อง สิบ ครั้ง เมื่อมีสถานะ Young Sheep Player จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติดสถานะ Player Answer เมื่อมีสถานะ Young Sheep Player สกิลแรงขึ้น ห้า เท่า หากศัตรูเป็นผู้เล่นมีผล สาม เท่า เมื่อใช้สกิลใส่ศัตรู จะติดสถานะ Sinner บวกหนึ่งเลเวล สกิล Guillotine ที่เลเวล สิบสอง พลังโจมตี สองพันเก้าร้อยสี่เปอร์เซ็นต์สกิลแรงขึ้นตามเลเวลสถานะ Sinner สูงสุด สิบ เท่า หากศัตรูเป็นผู้เล่นมีผล ห้า เท่า หากใช้สกิลนี้เมื่อมีสถานะ Sinner เลเวล สิบ จะรีเซ็ต cooldown สกิล เมื่อใช้สกิลนี้จะเป็นการลบสถานะ Sinner พบกับ Lindon Box กล่องสุ่ม ลุ้นรับตัวละคร Lilly ตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคม จนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด พิเศษสำหรับผู้เล่นที่มีตัวละคร Lilly ในช่วงเวลากิจกรรม จะได้รับ buff Lindon Blessing เพิ่มอัตราไอเทม drop บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Rank Mission Token บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และ Ruleless Reward สอง เท่า นอกจากนี้อย่าลืมไปทำกิจกรรม Lilly the Foolish Sheep เพื่อรู้จักกับแม่ชีนอกรีตมากขึ้น ในโลกที่ศรัทธาคือเครื่องมือและความตายคือบทลงโทษ หญิงสาวกลับถูกขับไล่ในนามของแม่ชีผู้หลับนิรันดร์ พิเศษในช่วงเวลากิจกรรม จะได้ Lindon Episode Token หนึ่งร้อย เหรียญเพื่อแลกรับของรางวัลมากมาย อย่าลืมไปทำกันนะทุกคน และพบกันใหม่กับช่วง GE Review by MyGamer วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ